เรามาดูบรรยากาศก่อนการเดินทางในเช้าวันนี้กันนะคะ อันนี้เป็นสายการบินไทยค่ะ ในการบินจากประเทศไทยไปที่ปักกิ่งนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าเผื่อเวลาพอสมควรเลย อันนี้คือ สาม ชั่วโมงล่วงหน้าก่อนการเดินทางนะคะ ดูสิว่าคนเยอะแล้วก็แน่นมากๆเลยค่ะ กว่าทุกคนจะเช็คอินกันเสร็จนะคะ ก็ปาเป็นเวลาเกือบ สอง ชั่วโมงแล้วก่อนจะบินนะคะ แล้วก็เรามีการถ่ายภาพร่วมกันเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มีการส่งน้องๆค่ะ เดินทางอย่างปลอดภัยไปที่ประเทศจีนนะคะเมื่อเดินทางไปถึงที่ประเทศจีนกว่าเราจะเอาของออกนะคะ แล้วก็ไปถึงมหาวิทยาลัยก็ค่อนข้างดึกกันแล้วค่ะ เมื่อไปถึงแล้วนะคะ ก็ทุกคนก็แยกย้ายกันพักผ่อน แล้วในวันรุ่งขึ้นค่ะ เราก็เดินทางโดยรถไฟใต้ดิน เพื่อมาทำกิจกรรมต่างๆนะคะ อย่างแรกเลยที่ต้องทำนั่นก็คือเปิดซิมโทรศัพท์นั่นเองค่ะ เพราะเป็นสิ่งแรกที่เราจะต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต แล้วก็ติดต่อสื่อสารได้นะคะ เมื่อเราเปิดซิมเสร็จแล้วเราก็จะไปเปิดธนาคารค่ะ เพื่อผูกกับบัตรนะคะ ก็ในการใช้จ่ายที่ประเทศจีน ตอนนี้เป็นสังคมไร้เงินสดแล้วนะคะ น้องๆควรจำเป็นจะต้องมี Alipay หรือ WeChat Pay ในการใช้จ่ายหรือซื้อสินค้าและบริการทุกอย่างของประเทศจีนนั่นเองค่ะ เมื่อเราดำเนินการกันเสร็จนะคะ ก็หลายคนเราก็จะใช้เวลาพอสมควรเลย เมื่อเสร็จภารกิจทุกอย่างในวันนี้ค่ะ ก่อนที่จะกลับบ้านกันเราก็แวะไปกินฮั่นเปาเปาหรือเบอร์เกอร์นั่นเองค่ะ